เป็น Hotwheel Premium นี่ให้ดูตัว packaging ของเขาก่อน นี่ตัวนี้เป็น Nissan Skyline นะครับ สองพัน จี ที เอ็กซ์ โหย ดุดันครับ ดุดัน ดูตัว packaging ของเขาสวยนะ เดี๋ยวเรา อาลองมาดูด้านหลังกันนะครับว่า เขียนอะไรบ้าง นี่ตัวรุ่นนี้มันก็จะมี Skyline Mazda อาร์ เอ็กซ์ สาม แล้วก็ Nissan นะครับ มี Silvia ด้วยโหสวยมาก โอเค เดี๋ยวเรามาลอง Unbox กัน Nissan Skyline นะครับ สองพัน จี ที เอ็กซ์ นะครับ จากค่าย Hotwheel นะครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สวยงามมาก นี่ แล้วก็ Max ล้อเป็นล้อยางนะครับ Hotwheel Premium ก็หมุนได้นะครับ ตัวล้อนี่ดูตัวท้ายนะครับ ตัวโยไทยนะครับ รถแบบว่าทรงแบบเหมือนพวกทรงรถ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ สวยนะครับคันนี้ จากภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Fast and Furious นะครับนี่เป็นรถเหล็กนะ สเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ครับ ก็เอ่อน้ำหนักใช้ได้เลย ดูด้านในนะครับ ฝั่งคนขับ อ่า ดูใต้ท้องรถกัน เป็นงานของ Hotwheel นะครับ Made in Thailand นะ สวยมาก ว้าว โตโยต้านี่มีทะเบียนด้วย ก็เมื่อเอามาเล่นกับตัวฉากนะครับ ที่เป็นลานจอดรถเนาะ นี่ สวยงามอยู่นะครับ ว้าว สำหรับค่าย Hotwheel ใครชอบก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ชื่อขอบคุณครับ